สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้เพื่อช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมาสอนเพื่อทำการรับเงินฟรีกันนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วนะทุกคนผมได้บอกเพื่อนๆไปนะครับว่าจะทำการแจกอั่งเปาคลิปนี้ก็จะมาแจกนะน่าจะเป็น อี พี ที่ สามสิบห้า นะถ้าจำไม่ผิดถ้าจำผิดต้องขอโทษด้วยละกันตัวนี้นะครับจะเป็นการแจกของช่อง Moto FOGAS เองนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามหน่อยละกันนะซึ่งตัวนี้นะครับจะมีเวลาในการรับแล้วก็วิธีการรับด้วยผมอาจจะแจกไม่เยอะนะทุกคนผมอาจจะแจกน้อยสำหรับใครที่ไม่อยากรับนะครับก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่อยากรับนะครับดูคลิปนี้ให้จบนะครับมีวิธีการรับ และเวลารับด้วยนะครับอาจจะแจกไม่เยอะนะตัวนี้นะครับผมจะทำการเล่นเกมนะทุกคนซึ่งผมได้ทำการถอนมาก่อนหน้านี้แล้วแหละเดี๋ยวก็จะมาทำการใส่เป็นเบอร์ True Money Wallet ถอนเข้า True Money Wallet ตัวนี้นะครับแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปาให้เพื่อนทำการรับกันฟรีๆเลยนะครับสำหรับใครที่อยากรับดูคลิปนี้ให้จบนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราทำการกดเข้าแอปกันดีกว่านะหลังจากที่เราทำการกดเข้ามานะครับผมได้ทำการถอนไปก่อนหน้านี้แล้วนะผมก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะครับตอนนี้นะครับเราอยู่ใน แอป โคโค่บอทนะทุกคนโคโค่บอทนะถ้าจำไม่ผิดชื่อโคโค่บอทนะซึ่งตัวนี้นะครับเล่นได้ทั้ง Android นะครับและก็ iOS เลยนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้เดี๋ยวผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปแล้วกันสำหรับใครที่อยากเล่นซึ่งตัวนี้นะครับผมได้ทำการถอนออกมาเยอะแล้วนะครับคะแนนที่ใช้ในการเล่นนะครับไม่เยอะนะทุกคนคะแนนที่ใช้ในการถอนก็ไม่เยอะนะมาดูกันนะครับสำหรับใครที่ทำการดาวน์โหลดมาใหม่ๆนะครับถ้าเพื่อนๆอยากใส่รหัสของผมนะครับเดี๋ยวจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ใต้ล่างคลิปและการโค้ดจะมีอยู่ประมาณหกหลักนี่แหละมาดูกันนะครับสำหรับการถอนจะถอนเข้า หลากหลายแบบเลยนะครับตัวนี้ผมได้แค่ True Money Wallet นะครับส่วนตัวอื่นผมไม่รู้ว่าจะสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็น Tesco Lotus นะครับตัวนี้จะเป็นน่าจะเป็นคูปองหรือเปล่านะครับจะใช้คะแนนอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม คะแนนนะครับจะแลกได้หนึ่งร้อยบาทนะครับตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Grab นะครับจะใช้คะแนนเหมือนกันเลยนะ สามหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม บาทนะครับจะใช้ เงินอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทที่เราสามารถทำการแลกได้นะตัวต่อมานะครับก็จะเป็น Lazada นะทุกคน Lazada ตัวนี้นะครับจะแลกได้เยอะหน่อยนะครับก็คือสองร้อยห้าสิบบาทนะครับน่าจะเป็น Gift Voucher หรือเปล่านะครับน่าจะเป็นโค้ดส่วนลดนะตัวนี้จะใช้คะแนนอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบเอ็ด คะแนนนะครับส่วน True Money Wallet นะครับตัวนี้จะใช้คะแนนเยอะหน่อยนะครับกว่าชาวบ้านเขานะก็จะใช้คะแนนอยู่ที่ สี่ หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบเจ็ด คะแนนตัวนี้ยังสามารถถอนได้อยู่ถอนได้ปกติเลยนะเผื่อใครที่สนใจที่จะทำการเล่นมาดูกันนะครับสำหรับการหาคะแนนเดี๋ยวผมจะมาสอนคร่าวๆนะผมอาจจะไม่ได้เจาะลึกสอนเพื่อน ทำแบบสอบถามอะไรนะเดี๋ยวเราจะมาดูคร่าวๆนะครับสำหรับตัวแรกนะครับก็จะเป็นยี่สิบห้าคะแนนนะครับสังเกตนะครับตรงนี้นะโปรดป้อนชื่อสำหรับการขนส่งนะครับเราก็ป้อนชื่อเข้าไปเลยได้เลยนะนี่เป็นเครื่องบินนะ นี่ก็ป้อนเรียบร้อยเราก็ทำการกดคลิกส่งนะครับเราก็จะได้รับคะแนนแบบนี้มานะครับนี่พวกนี้ก็สามารถทำได้นะส่วน หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย กว่าคะแนนพวกนี้เราต้องใช้ระยะเวลานานนิดหนึ่งนะทุกคนถึงจะสามารถทำการเล่นแล้วก็สามารถผ่านได้พวกนี้นะครับก็จะเป็นภารกิจง่ายนะครับที่เพื่อนๆสามารถทำได้นะมาดูกันเดี๋ยวเราตัวใหม่นะ นี่นี่นี่น่าจะเอาเป็นสัตว์หรือเปล่านะครับโปรดป้อนชื่อสำหรับสัตว์นะครับตัวนี้เป็นจิ้งจอกนะ นี่จิ้งจอกนะใส่ไปได้เลยก็ทำการกดคลิกส่งแบบนี้นะครับง่ายๆแบบนี้นะเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้ตอนนี้นะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวผมเปิดให้เพื่อนดูนะประมาณ หกถึงเจ็ดร้อย บาทนะทุกคนช่วงแรกนะทุกคนผมไม่รู้นะทุกคนว่าช่วงเวลาเขามีจำกัดด้วยซึ่งเวลานะครับเขาจะให้เราเติมตั้งแต่ เก้าโมงจนถึง สิบแปดนาฬิกานะครับถ้าเราเติมนอกเหนือจากนั้นนะครับตัวนี้เงินจะไม่เข้าแล้วก็โดนตัดสิทธิ์อัตโนมัติเลยนะครับผมได้ทำการถอนไปแล้วนะทุกคนตัวนี้นะครับเพื่อนๆต้อง กรอกทางอีเมลเท่านั้นหรือทำการใส่เบอร์ wallet ทางอีเมลเท่านั้นตัวนี้จะไม่สามารถถอนเข้า True Money Wallet โดยตรงได้นะเดี๋ยวเราจะมาดูกันในอีเมลนะว่าวิธีการใส่จะเป็นยังไงนะ หลังจากที่เพื่อนนะครับกดมาในอีเมลนะครับจะเจอแบบนี้นะนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลิงก์ของ True Money Wallet นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับสำหรับใครที่ถอนออกมานะครับรอประมาณ หนึ่งถึงเจ็ด วันเงินก็จะเข้าทางอีเมลเพื่อนๆก็สามารถทำการกรอกเบอร์ wallet เข้าไปแล้วก็สามารถทำการรับได้มาดูกันนะครับสำหรับวิธีการรับนะครับก็ทำการกดคลิกที่ลิงก์ตรงนี้นะนี่ลิงก์ตรงนี้นะครับจะเจอคำว่าเติมเงินนะครับสังเกตนะครับสำหรับใครนะครับที่ทำการเติมนะครับช่วงเวลาตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับจนถึงหกโมงตัวนี้จะไม่สามารถทำการเติมได้นะครับมีช่วงเวลาด้วยนะครับเพื่อนๆสามารถเติมได้วันจันทร์และวันศุกร์เท่านั้นนะครับช่วงเวลาในการเติมนะครับก็คือเก้าโมงและ สิบแปดนาฬิกาแค่นี้นะทุกคนถ้าเพื่อนๆเติมนอกนั้นนะครับวันเสาร์อาทิตย์ ตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาหนึ่งนาทีขึ้นไปจนถึง แปดโมงห้าสิบเก้านาทีแบบนี้เพื่อนๆจะไม่สามารถทำการเติมได้แล้วก็เงินจะหายไปนะครับไม่สามารถทำการกรอกรับอีกได้นะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการเติมก็ทำการกดคลิกเติมตรงนี้ให้เพื่อนๆนะครับทำการใส่เบอร์ wallet เข้าไปได้เลยนะ หลังจากที่เพื่อนทำการใส่เสร็จเรียบร้อยลองเช็คดูนะครับว่าเบอร์ของเพื่อนทำการใส่ถูกหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นก็ทำการกดเติมเงินตรงนี้นะนี่เห็นไหมเราได้ทำการเติมเงินเรียบร้อยแล้วนะทุกคนสังเกตนะครับด้านบนนะครับนี่ทุกคนเราได้เติมเงิน True Money Wallet หนึ่งร้อย บาทเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนี่เห็นไหมจะเจอแบบนี้นะครับเราก็ทำการเติมเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการรับนะครับผมอาจจะสอนยากหน่อยแต่ตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำการรับได้ทุกคนแต่มีเวลาจำกัดแล้วก็มีจำนวนจำกัดตัวนี้นะครับผมจะทำการแจกช่วงเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งทุกคนหนึ่งทุ่มครึ่งนะจำไว้นะทุกคนหนึ่งทุ่มครึ่งสำหรับใครที่อยากรับสำหรับใครที่ไม่อยากรับก็ไม่เป็นไรกด ออกได้เลยนะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการรับนะครับจะเป็นยังไงนะ มาดูวิธีการรับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นช่อง Moto FOGAS เองนะครับตัวนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ เดี๋ยวจะมาสอนเพื่อนสำหรับวิธีการรับและการขอมูลนิดหน่อยนะทุกคนสำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติมนะครับกดมาในช่องของผมได้เลยผมทำคลิปเกี่ยวกับ app หาเงินบ่อยมากๆเลยนะครับเข้า True Money Wallet ส่วนมากก็จะเป็นสายฟรีนะครับเพื่อนๆลองไปเล่นดูได้และอีกอย่างหนึ่งนะครับเพื่อนๆลองพิจารณาดูนะครับเกมบางเกมที่ผมทำไปอาจจะไม่ได้จริงหรือได้จริงก็ได้นะครับตัวนี้ผมไม่ชัวร์นะครับเพราะผมก็เป็นผู้เล่นเหมือนกับเพื่อนๆนะครับหยิบยกเกมแต่ละเกมมาทำคลิปนะมาดูกันนะทุกคนสำหรับวิธีการรับเอาตัวไหนเป็นตัวอย่างดีอ่ะทุกคนนี่ อี พี ที่สามสิบสี่นะครับผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะไม่รู้ว่าใครได้รับบ้างหรือใครไม่ได้รับบ้างก็รอรับ อี พี นี้นะสำหรับวิธีการรับนะครับให้เพื่อนดูคลิปนี้อยู่นะครับฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์กันด้วยนะทุกคนนี่ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์เดี๋ยวผมจะทำการสร้าง อี พี ต่อไปนะครับแล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับกดใต้ล่างคลิปนะครับสำหรับใครนะฮะทุกคนหรือคลิปนี้นะดูครบ สองพันห้าร้อย คนนะครับแล้วก็กดไลค์ครบหนึ่งร้อยคนนะครับเดี๋ยวคงจะทำการสร้าง อี พี ต่อไปนะครับหรือ อี พี ที่สามสิบหกนั่นเองนะครับหรือถ้าเพื่อนๆนะครับดูครบ ห้าพัน คนภายในหนึ่งวันเดี๋ยวจะแจกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะก็จะเป็นกฎเกณฑ์นะถ้าผมแจกทุกวันคงไม่ไหวนะโอเคนะทุกคนสำหรับลิงก์นะทุกคนผมจะทิ้งไว้ตรงนี้ละกันลิงก์แล้วก็โค้ดรหัสเชิญนะครับสำหรับใครที่อยากใส่ของผมก็ลองไปใส่ดูได้เดี๋ยวจะทิ้งไว้ตรงนี้นะมาดูกันนะครับสำหรับวิธีการรับช่วงเวลารับก็บอกไปแล้วมาดูวิธีการรับกันบ้างนะครับวิธีการรับนะครับก็ง่ายมากๆเลยนะครับสังเกตนะครับนี่จุดตรงนี้นะครับจุดสีแดงๆตรงนี้นะครับผมจะทำไว้ทุกคลิปเลยนะครับที่ผมทำการแจก wallet ไปแต่ละ อี พี นะจะมีลิงก์สุ่มอยู่นะทุกคนเหมือนเดิมเลยแหละนะทุกคนจะมีลิงก์สุ่มประมาณ สามถึงสี่ ลิงก์นะทุกคน สามถึงสี่ ลิงก์วางไว้เพื่อทำการรับมาดูกันนะครับนี่มาดูลิงก์แรกนะทุกคนจะมีไหมมาดูถ้าผม
อยากกินอะไรก็สั่งเลย
สุ่มได้ลิงก์แรกนะ กดคลิกที่ใต้ล่างคลิปเหมือนเดิมถ้ามีนะครับผมจะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรี อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับแล้วก็จะวางลิงก์ไว้ตรงนี้เมื่อถึงเวลานะครับตัวนี้ผมก็ทำการแจกหนึ่งร้อยคนนะครับหนึ่งร้อยสี่สิบบาทนะครับผมอาจจะแจกน้อยหน่อยนะทุกคนบางคนก็ได้เยอะได้มากนะครับก็แล้วแต่ช่วงไปสำหรับใครที่ติดตามผมบ่อยๆหรือยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะทุกคนฝากกดไลค์กันด้วยละกันนะก็จะประมาณนี้สำหรับวิธีการรับนะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอั่งเปาแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆกันนะ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ใน True Money Wallet นะครับเดี๋ยวผมจะทำการสร้างอั่งเปาแล้วก็จะมาแจกเพื่อนๆในรูปแบบอั่งเปานะตัวนี้นะครับจะทำการแจก อี พี ที่ สามสิบห้า นะครับแล้วก็จำนวนการแจกเอาเท่าไหร่ดีทุกคนตัวนี้เอาเป็นหนึ่งร้อย เท่าไหร่ดีทุกคนเอาหนึ่งร้อย สามสิบห้าละกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับผมอาจจะแจกน้อยหน่อยแล้วก็จำนวนการแจกซองนะครับจะทำการแจกหนึ่งร้อยคนนะครับตรงนี้มันอาจจะมีคนที่ได้รับคนละหนึ่งบาทนะครับบางคนก็อาจจะได้รับเยอะหน่อยเพราะตัวนี้นะครับจะเป็นการสุ่มเงินนะทุกคนย้ำเป็นการสุ่มเงินตัวนี้ผมก็ทำการบวกเงินของผมเองที่จะทำการแจกนะครับไปอีกสามสิบห้าบาทนะครับสำหรับใครที่ยังไม่กดไลค์ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะทุกคนสำหรับใครที่ได้เม้นใต้ล่างคลิปหน่อยสำหรับใครที่ไม่ได้ก็เม้นหน่อยละกันเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแจกอีกเหมือนเดิมเลยสำหรับใครที่ได้ก็อย่าลืมนะทุกคนโอเคก็ทำการกดสร้างกันเลยนะครับทำการกดยืนยันนะเมื่อถึงเวลาเดี๋ยวผมจะมาวางลิงก์สุ่มนะฮะทุกคนใต้ล่างคลิปและการสำหรับใครที่อยากรับรอรับได้เลยเวลาก็บอกไปแล้วในคลิปนะโอเคนะครับถ้าเพื่อนชอบคลิปเรานี้หรือคลิปเรานี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะฮะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่อง Moto FOGAS สำหรับใครที่อยากดูเพิ่มเติมก็ไปดูในช่อง Moto FOGAS ได้คลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ